โอเคเรามาต่อกันใน build ที่สองเลยครับเป็น build ที่ทุกคนขอมาเหมือนเคยนะครับเป็น Boltcaster ครับผมบอกว่าหลบหลบไม่ค่อยได้เลยนะครับแบบ skill ใบเนี่ยวิธีหลบก็ง่ายๆนะครับถ้าโดนโบกหลับหรือว่าหลบไม่ทันจริงๆให้พกยา resist ไปครับผม resist แบบนี้นะ เข้ามานะครับมันจะช่วยปลดสถานะให้เร็วยิ่งขึ้นแล้วก็เหนียวขึ้นด้วยเหนียวขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ก็อย่าไปยืนแช่ล่ะรีบวิ่งหรือไม่ก็กดเสื้อกดอะไรก็ได้ที่มันป้องกันตัวคุณได้นะครับส่วนสายนี้ฟาร์มง่ายนะ ง่ายกว่าไอเกลซีเกอร์เยอะเลยโดย combo ที่ผมจัดมาวันนี้มันก็ง่ายสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับจังหวะบวกก็กดกินใบของหัวนะครับเพื่อไว้ที่มือก่อนแล้วก็ยิงศัตรูโดนครั้งหนึ่งแล้วกด ulti เลยครับพอผ่านไปวิหนึ่งศัตรูจะโดนใบทันทีนะก็ในช่วงเวลาที่ติดใบเราก็ซอย ulti ไปเลยครับอย่างน้อยเขาก็เสียยา resist นะครับถ้าเขาจะกันเราเราก็ยังเหลือใบ skill นี้ยิงแบบสุ่มๆไปได้เลยยิงแบบสุ่มๆก็คือเผื่อว่าจะโดนนะครับคือยิงไปเล็งกะเอาอ่ะเพราะว่ามันไม่แน่นอนนะ skill นี้มันเป็น skill ทิศทางครับเผื่อว่ามันจะโดน แค่นั้นเลย ศัตรูจะหนีนะครับ จะเป็นการตีหลอกให้เราวิ่งไปนะครับ ถ้าเขาจะหนีเราจริงเราจะต้องได้เจอเขาเสานี้ครับ ครับเปิดด้วย skill D นะครับ หาย โอ้โห โดน skill ตัดมัน เราเปิดเสียแล้วนะครับผม เอ๊ะมาเด้ เด้มาเด้ โอเคนะครับเลือดเขาได้เปรียบนะเขาได้เปรียบระยะเราครับ เรียบร้อย สองแสนนะครับ ตอนมาจังหวะจังหวะแบบ ตายแล้วต้องรีบเก็บของนะครับ เพราะว่ามีเวลาแค่สามสิบวิครับ โอเคมันก็เล่นประมาณนี้นะอธิบายไม่ถูกอะ <laughs> หล่นโอเคครับผมเวลาเล่นก็ประมาณนี้นะครับ กด skill หัวเข้าไปก่อนนะยิงธรรมดาไปก่อนนะ ถ้ามันติดปุ๊บก็ลั่น ulti ไปเลยครับจังหวะนั้นถ้าศัตรูเดินสวนมาหรือว่ายืนสู้ก็ตามสถานการณ์นะ ถ้าเขาสู้ก็ยิงใบสวนไปฮะ ซึ่งผมก็ยิงโดนไปดอกสองดอกนี่แหละนะ ตามที่เห็นเลยผมก็จำไม่ได้ว่า skill หนึ่งพอติดป้ายแล้วต้องรีบยิง skill หนึ่งสิ่งสำคัญของสายนี้ก็คือ อย่ากด skill ย้ำๆนะ ให้กดทีเดียว จะออกไม่ออกก็ช่าง คือให้เว้นระยะอย่ากดซ้ำๆ เพราะว่าถ้ากดย้ำๆเนี่ยมันจะเป็นการ cancel skill ครับผมก็แค่นี้เลยนะครับเอาไปปรับใช้กันนะครับแล้วผมก็จะไปบิวต่อไปเลยครับ โอเคนะครับ มาต่อกันในบิวที่สามเลยนะครับ เป็นบิว Daybreaker นะครับ หรือว่าหอกอวารอนนั่นเองนะ มีแฟนคลับขอเข้ามากันนะครับ ซึ่งสายนี้ผมก็ไม่ค่อยได้จับนะ ไม่เคยจับเลยดีกว่าเรียกอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะ Daybreaker เรื่องสองเอง <laughs> ก็คือซื้อมาลองใส่เล่นนะ ไม่ได้เอาไปสู้กับใครจริงจังเท่าไหร่ ซึ่งผมมองว่ามันแพงนะสายเนี้ย แล้วก็เล่นค่อนข้างยากครับ ใช้ความชำนาญสูงมาก แต่ว่ามันก็เล่นได้หลายสายอยู่นะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ไม่ค่อย trade กับใครหรอกครับ ฟาร์มนะครับแต่ว่าสายหอกมันฟาร์มง่ายนะครับ ซึ่งราคาเบียร์ค่อนข้างแพงแสนสี่โอ้โห ผมเล่นดันนี้ปกติผมเล่นแค่สองหมื่นเองนะ สองหมื่นสามหมื่นก็เล่นได้แล้ว ก็ลืมอธิบาย skill นะครับ skill ที่หนึ่งเนี่ยก็คือทิ่มหอกไปข้างหน้าครับผมทำให้ศัตรู slow สิบเปอร์เซ็นต์ สี่จุดหก วินาทีครับ ก็สร้าง damage หนึ่งร้อยสามสิบแปด หน่วย เมื่อทิ่มโดนศัตรูนะครับ จะได้ชาร์จเอ่อ Spirit Spear Charge มาครับ ซึ่ง Spirit Spear Charge เนี่ยจะทำให้เราตีแรงขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา แปด วินาทีนะ สะสมได้สูงสุด สาม ครั้งนะครับ skill สองที่ใช้หลักๆ ก็มี สี่ อันนะครับ ก็ใช้ถ้าเจอดาบให้เปลี่ยนเป็นตัดขานะครับว่าอะไรวะ cripple โอเค เวลาที่ดาบเขามีชาร์จเนี่ยเราก็กดมันจะล้าง buff ของเขานะแล้วทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตีแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็น buff ไม่จำเป็นต้องดาบก็ได้นะ มันจะเป็น buff วิ่งไวอันเนี้ยถ้าใครกดแล้วเรากดตัดทันเนี่ยเราจะได้ในส่วนตรงนั้นมา ส่วน buff เนี่ยแจ้งไว้เนี่ย แล้วก็ส่วนอีกอันนึงก็เป็นสะท้อนที่ผมได้บอกไปนะ เวลากดมันก็จะหมุนวงหอกหมุนปิ้ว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 อ่ะเออทำให้เราเดี๋ยวขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หน่วยนะ แล้วก็สะท้อน damage ทั้งหมดที่ศัตรูสร้างแถมรี mana ให้เราอีกวิละสิบหน่วยนะครับจะโคงแบบนี้ โอ้ทำซาวให้ด้วยโคตรดี <laughs> skill ต่อไปก็เป็น Impaler นะครับ จะเสกหอกขึ้นมาจากพื้น แล้วก็แทงดากศัตรูก็อย่างเงี้ย ศัตรูที่โดนก็ถูกลดความเร็วลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สี่ วินาทีนะครับ สร้าง damage เกือบ ห้าร้อย ถือว่าแรงเอาเรื่อง skill สุดท้ายที่ใช้เลยก็เป็น harpoon เออฮามากเลย ไม่ใช่ harpoon ก็จะเขวี้ยงหอกออกไปนะครับ แล้วก็กระชากศัตรูให้กลับมาหาเรา แถมล็อกขาด้วยตามชาร์จที่เรามีนะครับ จากชาร์จ Spirit Spear Charge ให้มันพูดยากจริงวะ ก็ตามนี้เลยนะครับ ศูนย์ชาร์จ หนึ่งชาร์จ สองชาร์จ สามชาร์จ เดี๋ยวซูมให้ไม่ต้องอธิบาย <laughs> โอเค ส่วน ulti มันก็เป็นการพุ่งไปข้างหน้าครับ ปึ๊บทุกครั้งที่พุ่งผ่านเนี่ยมันจะลบ buff ศัตรูนะเราก็จะป้องกัน ซี ซี ทุกสรรพสิ่งเลยครับตอนนี้ศัตรูมาหาผมแล้วผมก็ default เป็นสะท้อนแล้วกันเมื่อก็สะท้อนหัวสะท้อนเท้าวิ่งเร็วนะครับเช็คอาหารนะครับอาหารผมกินเป็น damage อยู่นะยาใช้เป็นยาเติมเลือด โอเค แย่แล้ว เออโอ้ยนิดเดียวเอง <laughs> แห่งเมื่อกี้หน่อยเดียวฮะเดี๋ยวมาต่อกันในไฟที่สองนะครับหน่อยเดียวเองอะผมพกยา resist ไปแล้วนะเอ้าลืมพกซุปมาอีกเอมาแล้วนะครับศัตรูเรา เป็นสายโอ้โห แพงซะด้วยสายฟ้านะครับ ไล่ไม่ได้ โอ้ยทำไมมาเจออะไรอย่างนี้วะเนี่ย เปลี่ยนนิ้วไม่ได้ด้วย ปล่อยไปเลย นะครับ หวังว่ามันจะช่วยเราได้ ต้องเปลี่ยนเป็นกระชากแล้วเนี่ย ตรงซุปก็ไม่ได้หยิบมาเวนได้กระชากเอาก็ได้วะ ไปนะอย่าพึ่ง skill กูรีอยู่ไอ้เวน ไม่ไกลเท่าไหร่ไม่ได้อยู่มันจะเล่นยังไงวะเนี่ยเราวนเอาเลือดก่อนนะครับ เฮ้ยโอ้โหไม่โดนใช้ก็ไม่ได้จริง skill เนี่ยแม่งไม่ถนัดเลยนะผมถนัดเป็น skin เนี้ยมากกว่า ลองดูดิ จริงผมชอบสาย trade นะไม่ชอบสายไคเท่าไหร่ แม่หนีหนีเล่นอย่างนี้ไปแล้วกัน ไอ้กึ่ง trade ต้องรอให้เขาโดดเข้ามาครับไม่งั้นเรา เสีย skill นะสู้ยากว่ะ <laughs> โคตรลุ้นเลยจริงถ้าสู้ไม่ไหวก็ตีคิตตันหนีดีกว่าวะเนี่ย ไหนๆก็ได้ๆแล้วโบกไปเลยมามามา กลับมาครับ มันกระตุก ยิงกระตุกนะครับ โอ้ไม่โดนอีก มานาหมดอีกเว้นกรรม ต้องรอสะท้อนเอานะครับ เออ นั่นแหละ สามแสนแปดโอ้โห ถ้าดูพังนะ เสียดาย อันตั้งห้าแสน โอเคก็มันก็เล่นประมาณนี้ครับ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ <laughs> สำคัญของสาย Daybreaker นี่ก็คือความใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆคิดนะครับวิ่งเปลี่ยนบิวไปนะครับ ตามสถานการณ์นะ ผมก็ไม่รู้ว่าว่าถ้าสู้กับธนูเนี่ยมันควรจะใช้อะไรนะ แต่ว่าผมเลือกในสิ่งที่ผมถนัดนะครับ คือ trade แล้วก็กระชากกลับมาตีนะครับ บวกกับการสะท้อนจาก skill ulti ของศัตรูนะครับ เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าคุณเจอธนูสายฟ้านะผมจะบอกให้ตัวเนี้ยคือถ้าเราโดนใช่ไหมจะเป็นม่านฝนตกอะม่านฟ้าผ่าเว้ยแล้วมันจะติด skill ติด stack ตรงนี้มันคล้ายๆพิษอะมันจะช็อตเราเรื่อยๆเราจะไม่สามารถไล่ skill ที่เป็น channeling อย่างสะท้อนอันนี้ได้ครับกินที่ต้องใช้ระยะเวลาไล่เราจะทำอะไรไม่ได้เลยฉะนั้นเมื่อเราติด stack ตรงนี้นะให้เรากดสะท้อนนะครับ เป็นเสื้อก็ได้นะเออมันจะช่วยลดค่าเสียหายและก็สะท้อน damage ไปหาศัตรูด้วยครับใน fight จะสังเกตได้ว่าผมจะเก็บสะท้อนพวกนี้เอาไว้ใช้กับ skill ของธนูสายฟ้านะครับหรือว่าถ้ากดก่อนก็ผมก็ล้นนั่นเลยฮะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะฝึกสายหอกนะครับผมแนะนำช่วงต้นนะครับหอกที่เล่นง่ายที่สุดในเกมนี้เลยก็คงจะเป็นไปเนี่ยแหละ ตัวนี้ ผมทำไว้ในช่องผม สองสาม อันอยู่นะ ไปดูได้ทั้งราคา แปดเค แล้วก็สอนแบบละเอียดนะครับผมก็จะแปะไว้ข้างบนนี้ให้แล้วกันเนาะไอ้ตกใจขวามือเนี่ยโอเคไปดูกันได้ แปดเค ก็มี
Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb.